บางทีเราเราเรานั่งแกะเราไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงเลยแต่ว่าเราทำไปเรื่อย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 มัน มันก็มันก็โอเค ต้องทำไปคิดไป
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครตรังนะครับ ท่านดรสัญญาศรีวิเชียรจะเป็นคนพานำเที่ยวครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านดรสัญญาวันนี้จะพาไปที่ไหนดีครับท่าน
วันนี้มาดูศูนย์ไม้เทพทาโรนะครับ เป็นศูนย์เรียกว่าแห่งแรก ของจังหวัดตรังหรือของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ได้ทำมานานนะครับตั้งแต่สมัยอยู่ที่ อำเภอรัศดา ตอนนี้ก็มา มาตั้งรกรากอยู่ในเขตเทศบาลนครตรัง
ครับ
ก็เห็นว่าเป็นงานฝ่ายอาร์ตหรือศิลป์นะครับที่สามารถสร้างอาชีพนะครับจากไม้ที่เขาทิ้งแล้ว เอาเอามาประดิษฐ์ประดอยทำเป็น พระพุทธรูปบ้างเป็นพระอริยสงฆ์บ้าง เป็น ที่เป็นมัสคอตของจังหวัดตรังคือตัวพยูนนะครับ จากประเทศทาโรแล้วก็งานศิลปะอื่นๆนะครับที่มีคนมาสั่งทำมั่งหรือว่าตาม ตาม ไม้ที่มีอยู่แล้วนะครับจะเป็นรากไม้ที่ฝังอยู่ใต้ดินเป็นร้อยร้อยปี นะครับขุดมาแล้วก็ มามาทำตามจินตนาการนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมนะครับฉะนั้น ผมในฐานะที่ว่ารู้จักศูนย์นี้มานานนะตั้งแต่เด็ก นะครับแล้วก็ พอเป็นนายกเทศมนตรีก็นึกถึงว่าอ๋อสิ่งดีๆเหล่านี้ก็อยากที่จะให้คนตรังได้รับรู้ โดยเฉพาะคนในเขตเทศบาลนครตรัง
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีหลายคนยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ ศูนย์ไม้เทพทาโร
<laughs> ใช่ครับ ผมเองก็ยังไม่ทราบ
ที่ ที่ที่ในนครตรัง
ครับผม
มีอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งคุณวิเชษฐ์ชุมดีซึ่งเป็นเพื่อนกัน สมัยเรียนประถมที่โรงเรียนบ้านคลองมวล
อ๋อ ครับ
นะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเพื่อนท่านนายกกันนะครับ
ครับผมครับเชิญครับเชิญเชิญครับ
เชิญนะครับ
รายงานตัวหน่อยคนได้รู้จัก ว่านี่ที่นี่คืออะไร
ที่นี่นะเป็นสถานที่ผลิต
อ่า
และก็จำหน่ายไม้แกะสลักแต่เป็นไม้เทพทาโรซึ่งเป็นผู้ริเริ่มเจ้าแรกของจังหวัดตรัง เอามาเก็บเป็นของที่ระลึกประจำจังหวัดก็คือตัวประยูน
อ่ามีอะไรบ้างเอา
มีประยูนนะครับตัวหลักๆแล้วก็มีมี อื่นๆอีกมากมาย นอกเหนือจากนั้นนะครับ งานที่เราเน้นมากที่นี่ก็คืองานประเภท masterpiece คือชิ้นเดียวในโลก คือเป็นงานออกแบบเฉพาะชิ้นโดยเอาโครงสร้างของตัววัตถุดิบคือตัวรากไม้เทพทาโรเนี่ยมาออกแบบเฉพาะชิ้น
อืม อ่า
โดยเป็นงานผสมผสานนะครับผสมผสานระหว่าง
อย่างนี้เป็นต้น
งานศิลปะกับตัวธรรมชาติให้ ให้ลงตัวซึ่งกันและกันนะครับเหมือนที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานเนี่ยเช่นนกยูงพวกฝูงลิงพวกนกอินทรี ก็สารพัด
พระอริยสงฆ์พระเกจิดังๆ
แล้วก็มีมีการผลิตอยู่อยู่ทุกวัน
นี่หลวงพ่อคูณ
นะครับใครจะมาดูก็มาดูได้นั่งแกะทุกวันนะครับที่นี่
อืม
นั่งนั่งแกะอยู่ข้างหลังทุกวัน
อ๋อจะนั่งแกะอยู่คนเดียวเหรอครับ
คนเดียวเมื่อก่อนก็สามคนแต่ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี
ไม่ดีเออ
คือเหลือแต่หัวอยู่คนเดียว
ลูกน้องลูกน้องกลับบ้านหมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
พอช่วงโควิดนี่ยอดขายมันมันไม่มีนักท่องเที่ยวมันมัน
เนี่ย อย่างปลาประยูนเนี่ยเป็นเป็นมาสคอตของจังหวัดตรังถือว่าเป็นสัตว์นำโชคของจังหวัดตรัง
มันก็ตก
อันนี้ ผลิตมา ผมเห็นพ่อของคุณพิเชษตั้งแต่เด็กๆเอาเก็บ ขอนไม้ ที่เขาทิ้งแล้วที่มันอยู่ใต้ดินขุดมาแล้วมานั่งแกะกับมือ โดยที่ไม่มีนะครับ
รุ่นพ่อพ่อเป็นผู้ริเริ่มคนแรก
คุณพ่อ เป็นพ่อพ่อเป็นคนริเริ่มคนแรกนะครับนายเชื่อบชมดีนะครับ
แล้วผมก็มาสานต่อ
ที่แต่ก่อนศูนย์อยู่ที่บ้านกองมวลอำเภอรัศดา
ที่นี่เป็นโอท็อประดับห้าดาวติดต่อกัน
ของจังหวัดตรังครับ
ห้าครั้งแล้วตอนหลังก็ไม่ค่อยส่งคัดสรรแล้วเพราะว่ามัน มันส่งก็ห้าดาวอีกมันเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ใช่เพราะว่ามันโอเวอร์ไปแล้ว
แล้วก็มันแล้วก็อายุเราก็เยอะแล้วเราก็นั่งทำสบายสบายอยู่กับบ้าน ไม่ไม่ต้องอะไรมากมาย
เนี่ยอย่างงานสร้างสรรค์แบบนี้เอา เนี่ยงานสร้างสรรค์แบบนี้อ่าอันนี้จะเกิดจากจินตนาการที่ไม้ชิ้นเดียว
เนี่ยชิ้นเดียว ชิ้นเดียว
อันนี้ก็ถือว่าชิ้นเดียวในโลกเหมือนกัน
เหมือนนกยูงอะไรอย่างเงี้ยก็ชิ้นเดียวหมดแหละ
<laughs> จะทำให้เหมือนชิ้นนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนั่นต้องมาดูได้อ่าศูนย์อยู่ที่ปากซอย
ซอยเก้า
เอาซอยเก้าอ่าซอยเก้าถนน
อยู่ซอยเก้าถนนน้ำผุด
ถนนน้ำผุดตรงนี้คือถนนเลียบรถไฟทางรถไฟนะครับ
คือถนนระหว่างถนนน้ำผุดกับถนนห้วยยอดซอยนี้ทะลุกันได้อยู่ริมทางรถไฟ
อ่าทะลุ คือถ้าเข้ากับซอยเก้ามาทะลุได้ถ้าเข้าทางถนนไปยอดอยู่ท้ายซอยนะครับข้ามถนนรถไฟก็ติดกับถนนรถไฟพอดีนะครับ เชิญมาเยี่ยมชมได้นะครับเดี๋ยวมีอะไรใน ในออฟฟิศตรงนู้นเดี๋ยวได้ไปถ่ายทำอีกทีครับเชิญทางนี้ครับ อันนี้เป็นผ้าทอนามุนสี
ที่นี่เป็นศูนย์จำหน่ายผ้าทอนาหมื่นศรี
อ๋อ
อ่าเป็นราคานี่ก็เหมือนกับที่กลุ่มนาหมื่นศรีเพราะว่าเขาตั้งราคาเองอะไรเองหมดเลย
อืม
ตอนแรกอะมันอยู่ที่ศูนย์โอท็อปนาหมื่นศรีอะแล้วก็พอศูนย์โอท็อปมันปิดตัว
อืม
ท่านผู้ว่าก็มาเปิดไอ้ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์จำหน่ายผ้าทอนาหมื่นศรีเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องวิ่งไปถึงนายงไงมันมันไกล
อืม ผ้ากำมะนี่ใช้ประโยชน์ได้เยอะ นี่ทอมือทอมือผ้าทอมือ
ตอนแรกคุยกับเปียกซอยเก้าว่าจะทำซอยเนี้ยเป็นเป็นซอยของดีเมืองตรัง มันมีขนมเริ่มเยอะแล้วขนมก็เยอะขนมเปี๊ยกก็ดังแล้วนางหมื่นศรีอยู่นี่เทพโรอยู่นี่ ใช่
ครับ
แต่ซอยมันเล็กมันแคบมันลำบาก
ครับวันนี้เรามาเยี่ยมชม ศูนย์โอท็อปวิเชษฐ์ชุมดีนะครับของพี่วิเชษฐ์นะครับ
ครับ
ถือว่าได้เห็นศิลปะที่สวยงามนะครับโดยมีท่านนายกดรสัญญาศรีวิเชียรเป็นผู้พาเยี่ยมชมนะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่วิเชษฐ์มากขอบคุณท่านนายกมากครับ
ครับ ครับ
ครับ
ที่พาเยี่ยมชม
ครับ
ครับ
ของดีเมืองตรังมีอีกเยอะนะครับแล้วเราจะไปเยี่ยมกันเรื่อยๆ
ครับ ผมเป็นครูช่างของศิลปาชีพระหว่างประเทศ
อ๋อ
ครูช่างในภาคใต้จังหวัดตรังนี่มีแค่ผมคนเดียว
อ๋อเหรอครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับครับยังไงต้องมาขอความรู้บ่อยๆนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่วิเชษฐ์นั่งแกะอยู่อย่างนี้มาเป็นเวลากี่ปีแล้วครับ
ก็ตกยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีเลยครับ
ครับ
โอ้โห
ยี่สิบปีแล้ว ไล่อย่างเนี้ย ก็คิดไปที่ส่วนทีละส่วน
มีพระพุทธรูปแล้วมีต้นไม้ห่อ
เรื่อยๆแต่บางส่วนที่เป็นอย่างเนี้ยมันสวยโดยธรรมชาติมันแล้ว
อ๋อ
เราจะไม่ไปยุ่งมันเลย ก็จินตนาการว่ามันเป็นกระจายรากไทร
ครับ
รากไทรต้นไทรอ้อย มา
จินตนาการศิลปิน
มันเป็นงานจินตนาการนะครับ
อืม
บางทีเราเราเรานั่งแกะเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงเลยแต่ว่าเราทำไปเรื่อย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 มัน มันก็มันก็โอเค ต้องทำไปคิดไปแก้แก้แก้ไขไป
ครับ
อันนี้ก็ประมาณเจ็ด
มาหนึ่งอาทิตย์อ๋อ
เนี่ยมันก็ค่อยเลาะทีละนิดอย่างเงี้ย
โอ้นานเหมือนกันนะครับ
ก็เกิดเราลงสิวแรงมันไม่ได้ไม้พวกเนี้ยมันไม่เหมือนไม้ที่มันเป็นชิ้นเป็นงานไง
อ๋อ
เนื้อมันเห็นไหมมันเป็นเกลียวเป็นปุ่มๆเป็นปั๊ม สิวเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
เดินปุ๊บยังเดินสิวไม่ได้
อืม
มันก็ค่อยลบสิวรับสิวไอ้ผมก็ลบมาทีละนิดละนิด
อืม
มันทวนเนื้อไม้อะเนี่ยมันเป็นกดอย่างเงี้ยไหม
ครับครับ
เนี่ยอย่างเนี้ย มันแกะไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อเราก็ปล่อยธรรมชาติ
อย่างนี้มันสวยอยู่แล้วอะเนี่ยมันใกล้ๆก้อนเมฆเห็นไหม
สวยอยู่แล้ว
แล้วก็ทำต่อก้อนเมฆต่อเนื่องมามันไม่เหมือนงานปั้นนะงานปั้นมันโปะได้ออกได้กาวได้แต่งานไม้เนี่ยออกได้อย่างเดียว
อ๋อ อืม ครับ อืม
พอพอเสียเสียสัดส่วน
ครับ
เรียบร้อย
อืม
ไปเลย ต้อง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 ระวัง
ต้องใช้ความอดทน
อดทนนะตัวนี้ต้องอดทน
ต้องใจรัก
ต้องใจรัก
ใจรัก
ใจไม่รักทำทำไม่ได้ แล้วต้องจินตนาการก็ต้องต้องได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่า แกะเป็นและจินตนาการไม่ได้มันก็ไม่ได้เรื่องเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องจินตนาการของวัตถุดิบแต่ละชิ้น